ดูทรงแล้วตลาดหน้าหนาวลิเวอร์พูลเหงาแน่ อาร์เนอ สล็อตแย้มพอใจในขุมกำลังตอนนี้แม้โกเมสเจ็บกองหลังเหลือ 3 คนดูเหมือนว่าแฟนบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล 2024-25 อาจต้องเตรียมตัวรับมือกับตลาดหน้าหนาวที่เงียบเหงา หลังจากอาร์เนอ สล็อตกุนซือของทีมออกมาแย้มว่าทีมไม่น่าจะมีการเสริมทัพเพิ่มเติมในช่วงเดือนมกราคมนี้ เนื่องจากมั่นใจในขุมกำลังที่มีอยู่ อาร์เนอ สล็อตกล่าวว่า ผมเคยบอกไว้ตอนช่วงพักเบรกซัมเมอร์ว่าเรามีความสุขมากกับทีมชุดนี้ และมันคงจะแปลกถ้าผมจะพูดอะไรที่แตกต่างออกไปในตอนนี้ ถ้ามีโอกาสในตลาด นักเตะคนไหนที่เหมาะสม สโมสรนี้พร้อมจะดึงเข้ามาเสมอ แต่ตอนนี้ทีมของเรากำลังอยู่ในจุดที่ดี โชคร้ายที่โจทำให้เรามีกองหลังตัวกลางจาก 4 คนเหลือ 3 คน แต่เขาจะกลับมาในอีกไม่กี่สัปดาห์ ผมมีความสุขมากกับทีมนี้ และผมคิดว่าพวกเขาสมควรได้รับความไว้วางใจจากสโมสรและตัวผม เมื่อพิจารณาจากผลงานในช่วงครึ่งฤดูกาลที่ผ่านมา